สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดีนะคะ ช่องที่จะชวนทุกคนเนี่ยมาทำอาหารเกาหลีกินเองแบบง่ายๆนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่แอบลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นเบาๆนะ เพราะว่าไม่เคยทำค่ะ โอป้าเนี่ยไปเจอมานะว่าที่เวียดนามเนี่ยเขามีวิธีการทำต๊อกบกกียังไงนะคะ ก็คือปกติเนี่ยต๊อกบกกีก็ต้องใช้แป้งต๊อกนะคะ ซึ่งก็เป็นแป้งแบบนี้นะ เออมันก็อาจจะมีราคาสูง เพราะว่ามันเป็นสินค้านำเข้านะคะ อย่างแมคโครบ้านเราเนี่ยก็ขายอยู่ที่แพ็คละร้อยกว่าบาทนะ แต่ที่เวียดนามเนี่ยเขาคิดค้นว่าเขาจะเอาตัวใบเมี่ยงอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมีราคาถูกกว่าเนี่ยมาทำเป็นต๊อก แล้วก็ฝ้ายเนี่ยไม่รู้เลยนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบวันนี้ค่ะ มีแค่แป้งเวียดนามนะคะ แป้งแผ่นเมี่ยงค่ะ ที่แมคโครก็มีหลายราคานะ วันนี้ฝ้ายเลือกแบบห่อละ ห้าสิบ บาทค่ะ มันง่ายมากเลยที่ดูจากวิดีโอนะ ก็คือแค่ม้วนเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือเดี๋ยวเราก็ไปทำต๊อกบกกีกัน แผ่นนี้นะคะเป็นแผ่นที่มีขนาด ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้ สี่ แผ่นซ้อนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาไปจุ่มน้ำค่ะ คือในคลิปอะเขาก็ไม่ได้บอกละเอียดนะว่าเขาจุ่มนานแค่ไหน อ่ะ เราทิ้งไว้ก่อนละกัน มันก็เหมือนเวลาเรากิน เอ่อ แหนมเนืองนะคะ พอเอาขึ้นจากน้ำมาสักพักเนี่ย มันก็จะนุ่มนะ เราก็จะเริ่มม้วนเลยค่ะ ม้วนเป็นเส้นเป็นโรเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็พยายามบีบให้มันแน่นๆค่ะ จะว่าไปมันก็เหมือนก๋วยจั๊บนะคะ ส่วนตรงนี้ขาด จะเอามาพันเสียดาย เพราะสุดท้ายมันก็กินได้ อ่ะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนก๋วยจั๊บเนาะ เส้นก๋วยจั๊บ แล้วที่เห็นในคลิปนะ ตรงปลายอ่ะเขาก็พยายามจะกดๆนะคะ ให้มันเป็นทู่ๆแบบนี้ นี่ แล้วก็ตัดเป็นคำค่ะ three should be three
Mm.
Oh, looks like duck.
ได้อยู่ อันถัดไปที่เราจะทำนะคะ โหเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย หนึบหนึบ
Oh, interesting.
อืม อันถัดไปเราจะทำแบบมีชีสค่ะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค กะละมังนี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ซ้อนเขียงได้ ล้างก้นล้างอะไรเรียบร้อย ล้างก้น ชีสแผ่นค่ะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ฝ้ายก็ซื้อจากเซเว่นเนี่ยแหละค่ะ ลองดู แผ่นมันใหญ่ก็ใช้สองแผ่นนะคะ ถัดไปนะคะเราจะทำเป็นไส้ชีสค่ะ ก็ใช้ชีสแผ่นที่หาได้ทั่วไปนะคะ พับมุมก่อนนะ เสร็จแล้วก็ม้วนเหมือนเดิมค่ะ มีความตั้งใจสูงมาก โฟกัส อืม พยายามม้วนแล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ
<laughs>
อันนี้ออกมาดีมากเลย อ้วนท้วน หั่นนะคะ เอามีดไปชุบน้ำนิดนึงก่อน
Maybe just too big. I think I'm I'm afraid it's gonna break. Mm.
ตอนทำต้องอร่อยมากแน่ๆ เดี๋ยวฝ้ายจะทำให้หมดถุงเลยนะคะ แล้วเราค่อยไปปรุงอาหารกันนะคะ มาค่ะ มาทำต๊อกบกกีกันนะคะ ก็เริ่มจากตั้งน้ำในกระทะนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเติมเอาก็ได้นะ แล้วก็เราอันนี้มีแป้งแบบ original นะคะ ก็คือแป้งต๊อกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแป้งที่เราเพิ่งทำนะคะ อุ๊ย เหนียวติดจาน จริงล้างมือมาแล้วขออนุญาตใช้มือนะคะ อันที่เป็นไส้ชีสเดี๋ยวฝ้ายจะค่อยใส่ทีหลังนะคะ และถ้าใครมีซอสอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ ซอสเกาหลีกินดีนะคะ ทำได้หลายเมนูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาใช้กับเมนูนี้ได้เหมือนกันค่ะ ฝ้ายจะใส่แบบกะๆนะคะ เพราะว่าความทานรสจัดแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากันเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำงวดแล้วเราก็ค่อยชิมอีกรอบนะคะ ว่ารสมันถูกปากเราหรือยัง ถ้ายังไม่ถูกปากก็เติมซอสเพิ่มค่ะ เผื่อกินเค็มกินหวานไม่เท่ากันนะ และซอสเนี่ยมันไม่ได้เผ็ดมากนะคะ วันนี้ฝ้ายกับโอปป้าอยากทานเผ็ดๆ ก็จะเติมพริกป่นของไทยลงไปค่ะ พริกป่นเกาหลีมันไม่ค่อยเผ็ดไง ต๊อกบกกีเนี่ยเขาจะต้องออกรสหวานนำนิดนึงนะคะ ฝ้ายก็จะเติมความหอมมัน อ่ะ หอมหวานของน้ำผึ้งลงไปนะ เราจะเพิ่มรสชาติด้วยกระเทียมสับแล้วก็ต้นหอมสับนะคะ อันนี้พอดีว่าแช่แข็งไว้นะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ใครมีแบบสดก็คือใส่สดๆเนี่ยแหละ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะใส่เครื่องที่เราชอบนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เตรียมมาก็จะเป็นไข่ต้มไส้กรอกนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นแผ่นปลาค่ะ หรือออมุกนะคะ right
어묵?
ออมุกของเกาหลีนะคะ ดีใจมาก เจอที่แมคโครค่ะ ไม่ต้องไปซื้อร้านเกาหลีแพงๆแล้วนะ แมคโครเนี่ยขาย หนึ่งกิโลอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มนะ เพราะว่ามันได้เยอะ อันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลนะคะ อันนี้แค่ แค่เศษหนึ่งส่วนสี่เองมั้ง จริงๆเป็นแผ่นใหญ่แล้วเราก็เอามาตัดค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะค่อยใส่ทีหลังนะคะ สุกแล้วค่ะ ฝ้ายก็ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวจนน้ำเนี่ยมันข้นนะคะ อันนี้ปิดแก๊สแล้ว นี่ น้ำมันจะแบบข้นๆขึ้นนิดนึงอ่ะ บวกกับชีสที่เราใส่เป็นตัวแป้งยัดไส้ลงไปนะคะ เดี๋ยวมาทานกันนะคะว่ามันจะเหมือนต๊อกที่เราซื้อแบบสำเร็จรูปหรือเปล่า ได้เวลาชิมแล้วค่ะ โอป้าทานข้าวกัน มา มาลุ้นกันนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่มันก็ไม่เละนะคะ ตอนที่ทำแล้วอ่ะก็อารมณ์เหมือนเส้นก๋วยจั๊บละมั้ง
잘 먹겠습니다.
ชาหมอเกตซึมนิดา โห อันที่เป็นชีสคือแบบ
와우.
โอ้โห ชีสกำลังจะไหลแล้วทุกคน
Mm, I wanna try. Mm. ร้อน Mm. Mm.
มัน มันได้นะ
Mm.
มันแบบหนุบหนุบหนุบ เดี๋ยวกินเทียบกับแบบปกติ
Mm.
มันคนละแบบแต่ใกล้เคียงมาก คือต๊อกแบบปกติอะเนื้อข้างในเขาจะแน่นๆใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราใช้แป้ง อันนี้เป็นแบบไส้ชีสด้วยแหละ มันมีความแบบนุ่มกว่า ก็โอเคนะคะ ห้าสิบบาทก็สามารถทำเมนูนี้ได้ ไม่แย่ แต่ถ้าใครหาซื้อแป้งต๊อกแบบปกติได้ก็ ก็ทำแบบปกติก็สะดวกดี แผ่นปลาเกาหลีค่ะ ของปกของโปรดโอปป้า Your favorite, right?
Mm.
มันจะเหมือนเอาเต้าหู้ปลาสี่เหลี่ยมของไทยอะค่ะ มารีดเป็นแผ่นรสชาติใกล้เคียงกัน แบบไม่มีชีสมันก็แน่นอยู่นะ เพราะว่าเห็นไหมเวลาเราม้วนอะเราพยายามม้วนให้มันแน่นๆอยู่แล้วค่ะ ไส้ข้างในมันก็ไม่ได้กลวงนะ เหมือนเอาขนมเข่งที่ไม่หวานมาทำอาหาร อืม Do you think we can finish this?
We'll try.
โอป้า ใส่แผ่นปลาเยอะมาก เตือนแล้วนะว่าแบบรู้ว่าชอบกิน แต่ว่าแบบใส่เยอะเกิน เดี๋ยวจะกินไม่หมด
เพราะว่าโอปาชอบมาก
Put too much.
I like it.
น่าจะเป็นมื้อที่พลังงานสูงนะเนี่ย แป้ง ไม่รู้ว่า แป้งเกี๊ยว แป้งเมี่ยงหนึ่งอันเนี่ย แคลอรี่เท่าไหร่นะคะ เพราะกว่าจะได้มาท่อนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องสี่แผ่นเนาะ คือเหงื่อฝ้ายไหลจากกลางหัว มา ลงตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ร้อนมาก อากาศก็ร้อนอยู่แล้วนะ อาหารก็ร้อน เผ็ดอีก ก็เดี๋ยวต้องขอตัวไปทานต่อนอกคลิปนะคะ เพราะว่าเคี้ยวเยอะมาก อยากจะเคี้ยวช้าๆ จะได้ enjoy มื้อนี้นะคะ ไม่อยากรีบกิน ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปก็หวังว่าวิธีการทำต๊อกแบบใหม่นะ จะมีคนสนใจแล้วก็อยากลองทำบ้างนะคะ ยังไงขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you next time
안 녕.
안녕